สวัสดีครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับสู่ Double Clutch Breakdown กันนะฮะ ทุกคนก็วันนี้ฮะเราจะมาพูดถึงเรื่องลูก IN-BOUND นะครับ หรือว่าลูก after time out ต่างๆ ที่ส่งจากด้านข้างส่งจากด้านหลังของทีม Golden State Warriors นะครับว่า เฮ้ย เขาใช้แผนอะไรอ่านะครับผมว่าถ้าใครเล่นบาสแบบ ห้าห้า บ่อยๆ ที่แบบอาจจะไปแข่งในโรงเรียนหรือว่ามหาลัยหรือว่าไปแข่งที่อื่นเนี่ย มันต้องมีแผนการเล่นถูกป่ะนะครับ ไม่ใช่ว่าแบบเราจะส่งมั่วซั่วเนาะเออมันจะมีแผนการเล่นแบบว่าส่งจากด้านข้าง ส่งจากด้านหลังเอ่อ after time out เป็นยังไง เราจะใช้แผนอะไรวันนี้ฮะ เราจะมาดูกันในคลิปคลิปนี้เนาะก็ผมกะว่าน่าจะให้มันอยู่สักภายใน สิบห้า นาทีคงไม่ได้แบบว่าไล่ดูทุก play ขนาดนั้นนะครับ เราจะเอาประมาณ play ที่มันน่าสนใจน่าสนใจเนาะจริงๆ จิ้มไปตรงไหนมันก็ค่อนข้างน่าสนใจหมดแหละนะครับสำหรับในคลิปนี้ที่ผมนำมาเป็น reference หรือว่าเป็นตัวอย่างให้ทุกท่านได้ดูนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมช่วยกดไลค์กด sub กดแชร์ แล้วก็สมัคร Membership กันเข้ามาเยอะๆนะครับ สมัคร Membership กันเข้ามาเยอะเลย รวมถึงอย่าลืมนะฮะสนับสนุนเครื่องซีล SN Mark กันด้วยนะครับ เปิดบริการมาแล้วกว่า ยี่สิบสอง ปีนะครับ ไว้วางใจได้เลย ถ้าใครต้องการเครื่องซีลเนี่ย ติดต่อ SN Mark ได้ทางใต้ description ด้านล่างเลยนะครับเนาะกดเลื่อนลงไปปุ๊บ ผมทิ้งลิงก์ไว้แล้วนะครับอ่ะทีนี้ครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเวลาครับ เราไปลุยกันในเกมอ่า play แรกกันเลยดีกว่านะครับ play แรกครับมันคือ give and go ฮะก็คือส่งบอลเข้าเสร็จปั๊บ รับบอลแล้วก็ทำแต้มฮะนะอ่ะอันนี้อาจจะยังเห็นไม่ชัดเอา play ต่อไปดีกว่าเนี่ยนะครับเคลย์ทอมสันเคลย์ทอมสันเป็นคนจ่ายให้ลูนี่ใช่ป่ะปุ๊บถามว่าอะไรมันคือ give and go ก็คือ give ก็คือให้ฮะแล้วตัวเองก็ขยับไปรับบอลอย่างนี้ฮะให้เสร็จปั๊บเนี่ยเห็นไหมฮะตัวเองขยับไปรับบอลตึมตึมแล้วก็เล่นยิงนะครับ อันนี้ก็คือ หนึ่ง แผนฮะหนึ่งแผนนะครับ หรือจะเป็น play นี้ สเตฟเห็นไหมฮะสเตฟส่งให้ เจ ที เอ แล้วสเตฟไปไหนครับ Steph move อ่าอันนี้เป็น hand off fake ครับ เป็น hand off fake มันมันเหมือนจะเป็น give and go เห็นปะลูกเนี้ย ลูกเนี้ยมันจะเหมือนเป็น give and คล้ายๆกับ give and go คือ เจ ที เอ ไปรับบอลปุ๊บ แล้วแล้วตัวของ Curry ทำท่าเหมือนจะขยับถูกปะทีนี้สิ่งที่สิ่งที่พอสเตฟขยับปั๊บเนี่ย เจ ที เอ ได้บอล พอ เจ ที เอ ได้บอลเสร็จปุ๊บใช่ไหม เจ ที เอ ได้บอลเสร็จปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับสเตฟเหมือนจะมาทางนี้ถูกปะเพราะฉะนั้นไอ้ตัวเนี้ยไอ้ตัวเนี้ยมันก็จะมาดักทางนี้เว้ยเออไม่ให้สเตฟได้ แต่ทีนี้ทางด้านของ เจ ที เอ เห็นแล้วว่ามีเลนเข้าข้างในอยู่ เพราะฉะนั้นก็เลย fake hand off ครับเนี่ยแกล้งว่าจะ hand off ให้ให้เคอรี่แล้วก็ซัดเข้าไปข้างใน แล้วก็ได้แต้มเลย ไอ้ลูกนี้เราเห็น Warrior เนี่ยเล่นกันค่อนข้างบ่อยนะครับ หรือว่าจะเป็นลูกนี้ฮะ ลูกนี้ก็คือมีตัวสกรีนสองคนฮะ มีตัวสกรีนสองคน แล้วให้เคลย์ทอมสันเนี่ยวิ่งวนออกมารับบอลจากจอแดนพูอ่ะดูอย่างเช่นลูกนี้ครับ เห็นไหมฮะ ตัวสกรีนสองคนยิงนะฮะ เรียบร้อยเนาะอ่ะ หรือว่าจะเป็นลูกนี้ครับ ลูกนี้คืออะไรครับ ลูกนี้คืออะไรฮะอ่ะลูกนี้คืออันนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาให้ดูก่อน ลูกนี้คืออันนี้ฮะทางด้านของเคอรี่มารับบอลให้ให้ทางด้านของอิกกี้เป็นคนถือบอลใช่ป่ะเนี่ยให้อิกกี้เป็นคนถือบอลแล้วสเตฟเนี่ยวิ่งมาด้านข้างครับแต่สิ่งที่สเตฟทำคืออะไรครับสิ่งที่สเตฟทำคือเซอร์เนียนฮะเซอร์เนียนว่าแบบเออเออไม่ยุ่งกับบอลแล้วไม่ยุ่งกับบอลแล้วนะครับแต่ที่ไหนได้ครับเควอลูนี่มาสกรีนนี่ฮะเห็นไหมตะแกเคอรี่ตะแกเคอรี่อยู่ตรงนี้ใช่ป่ะเคอรี่แบบเออเออเออระเหยเออระเหยแล้วก็มาตรงนี้แต่ที่ไหนได้ครับกำลังหลอกให้ทางด้านของเควอลูนี่เนี่ยมาสกรีนให้อยู่แล้วพอมาสกรีนเสร็จปั๊บนี่ฮะเห็นไหมก็โดนสกรีนฮะทางด้านของเคอรี่ก็เลยวิ่งกลับไปแล้วคนที่จ่ายบอลถือบอลก็คืออิกกี้แล้วก็ส่งให้เคอรี่ได้ยิงเนี่ยแหละฮะ เนี่ยปึ้มนะแผนนี้ใช้ได้ดีฮะใช้ได้ดีกับการที่เป็น inbound pass แล้วเจอเซนเตอร์อย่างรูดี้โกแบร์หรือว่าเซนเตอร์ที่ชอบ drop coverage อ่ะเพราะว่าเนี่ยเห็นไหมปึ๊บปึ๊บเนี่ยมีคนมีคนมาดูอิกกี้แล้วเนี่ย drop coverage ชัดเจนเลยเห็นไหมไม่ได้สนใจลูนี่เลยเนี่ยสายตาโกแบร์คืออยู่นี่ฮะทุกคนเนาะ เพราะฉะนั้นเรียบร้อยดีครับ เนี่ยพอลูนี่ได้สกรีนแล้วปั๊บสเตฟวิ่งมาถูกป่ะนี่เรียบร้อยเลยโอ้โหห่างห่างเป็นวักเป็นเวรเลยฮะทุกคนเรียบร้อยบึ้มนี่ฮะอันนี้เห็นป่ะ เนี่ยปึ๊บอ่ะให้จอแดนพูเห็นป่ะเหมือนกันเลยเปลี่ยนจากอิกกี้เป็นจอแดนพูเห็นป่ะแล้วแล้วเคลก็เดินเออระเหยอีกแล้วเห็นป่ะ เคลเดินเออระเหยแล้วจอแดนพูก็ไปเลี้ยงตรงนั้นน่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยไปเลี้ยงตรงนั้นนะครับทีนี้ประเด็นคือประเด็นคือไอ้แผนแบบเนี้ยมันสามารถเป็นไปได้หลายทางคือคือถ้ามีคนสองคนตามทางด้านของจอแดนพูไปเนี่ยนะครับทางด้านของเควอนจะได้ roll เลยนึกภาพออกปะจะได้ roll เข้าไปเลยแต่ว่าถ้าถ้าตะเกียเขาไม่ได้ตามตัวถือบอลน่ะถ้าตะเกียเขาไม่ได้ตามตัวถือบอลน่ะนะครับทางด้านของเควอลูนี่ก็จะมาสกรีนจะมาสกรีนให้เคลแล้วเคลออกไปรับบอลนึกภาพออกไหมคือมันสามารถ adapt ได้เว้ยว่าจะเล่นแบบไหนแต่ว่าลูกเนี้ยมันตามจอแดนพูไปสองคนเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมอ้าวอันนี้อันนี้เขากลับมาเว้ยทุกคนเนี่ยอันนี้เขากลับมาเห็นปะ เนี่ยตามไปสองคนพอตามไปสองคนเสร็จตามไปสองคนเสร็จสิ่งที่วูฟทำได้ดีคือ คาวทาวกลับมารวดเร็วเห็นไหมเนี่ยปุ๊บคาวทาวไปโชว์ก่อนคาวทาวไปโชว์ and recover ก่อนแล้วคาวทาวก็กลับมาเนี่ยคาวทาวคาวทาวกลับมานี่ทางด้านของลูนี่ไม่ได้ roll เข้าไปแล้วทางด้านของลูนี่ไม่ได้ roll เข้าไปแต่มาสกรีนให้เคลแล้วเคลก็ไปนี่ฮะไปรับบอล แล้วเนี่ยคาวทาวในขณะที่คาวทาววิ่งสวนกลับไปเพื่อที่จะมาประคองตำแหน่งตัวเองฮะตอนนั้นก็สายไปแล้วครับเพราะว่าอีกฝั่งที่ปิดเคลโดนสกรีนไป ส่งข้ามมานี่ฮะเรียบร้อยเนาะคือมันไม่ได้จำเป็นต้องจบอย่างเดียวนะเว้ยทุกคนมันไม่จำเป็นต้องจบอย่างเดียวนะเนี่ยเห็นปะเห็นปะจริงๆเคลทอมสันจะยิง pull up ตรงนี้เลยก็ได้ฮะ แต่ว่าการ pressure to the rim เนี่ย มันทำให้พอเคลมาอยู่ตรงนี้เสร็จปั๊บ มันมี option หนึ่งคือ เควอน ฮะ option สองคือวิกกิน เพราะฉะนั้นแกก็จ่ายออกได้ สอง ข้าง หรือแม้แต่ยิงเองเป็น pull up ก็ได้นะ แล้วก็เลือกจ่ายให้วิกกิน วิกกินยิงลูกนี้ลงไปครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง after time out ดีๆ นะครับอ่ะมาถึงลูกถัดมาครับ มาถึงลูกถัดมากันนะ นี่จ่ายให้วิกกินฮะ แล้วก็สวิชฮะ นี่ นี่ปุ๊บ ช่วยกันสกรีนปั๊บ เรียบร้อยนะฮะ play นี้จริงๆเป็นอีก play หนึ่งที่สวยและ มันก็เป็นคำตอบเดิมว่าทำไมการเล่นแบบ switch everything เนี่ย มันถึงค่อนข้างมีประสิทธิภาพในเรื่องเกมรับ คือเนี่ยเห็นปะเขาจ่ายบอลทางด้านของจอร์แดนพูลเนี่ยจ่ายบอลให้วิกกินถูกไหม แล้วจอร์แดนพูลกับสเตฟมันคือการสกรีนให้กันและกันเว้ย มันคือสกรีนให้กันและกัน และเมื่อจอร์แดนพูลสกรีนเสร็จสเตฟสกรีนเสร็จเขาก็วิ่งต่อไอไอ play เนี้ยผมชอบมากเลย เพราะว่าเป็น play ที่ผมเล่นตอนมอต้นคือให้ shooter สองคนอะมาสกรีนกัน แล้วผมเป็นคนจ่าย เออแบบ cut ทางด้านหลังอะแล้วอีกฝั่งก็จะงงเว้ย คือถ้าสวิชไม่ดีหรือว่าฝั่งหนึ่งเล่น drop coverage หรือว่าอีกฝั่งหนึ่งมี miscommunicate มันจะเกิดตัวว่างอยู่ตัวหนึ่งครับ เช่น play play นี้ มันเป็น play ที่ simple แต่ว่าแม่งได้ผลมากนะเว้ยทุกคนจริง ๆ เออ เนี่ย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 ตัวถือบอลอยู่นี่ใช่ปะเนี่ยเห็นปะปุ๊บ เนี่ยจอร์แดนพูลมาสกรีนเนาะจอร์แดนพูลมาสกรีนแต่จอร์แดนพูลไม่ได้อยู่เฉยๆไงจอร์แดนพูล screen and roll นะครับ แล้วทีนี้ทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือ miscommunicate เห็นไหมเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือ miscommunicate คือตามเคอรี่มา สอง คนจอร์แดนพูลโล่งเลยครับจอร์แดนพูลโล่งเลย แล้วสิ่งที่วิกกินทำคือเขาส่งให้เคอรี่ใช่ปะแล้วพอเขาส่งให้เคอรี่เสร็จเคอรี่รู้อยู่แล้วว่ามีตัวตามเขามา สอง คน เพราะฉะนั้น space นี้โล่งมากจอร์แดนพูลกำลัง cut ใน แล้วก็เรียบร้อยฮะ attack ใต้แป้นได้แต้มเนาะเนี่ยก็เป็นอีก play หนึ่งที่จริง ๆ มันเป็น play ที่ basic แต่ผมว่าแม่งค่อนข้าง work ค่อนข้าง work คือมันเล่นกับการ miscommunication ในเกมรับของอีกฝั่งนะครับ อันนี้เอาไปใช้กันได้นะ แบบว่าแบบว่าเล่นเล่นสามสามเล่นสองสองอย่างเงี้ยเอ้ยเล่นสามสามเล่นสี่สี่สมมุติแบบโรงเรียนใครเล่นสี่สี่เนาะแบบว่าเราได้แค่ครึ่งสนามอ่ะเออหรือว่าเล่นสามสามใช้ได้เว้ยใช้ได้จริงๆ ผมผมมั่นใจคือใช้ห้าครั้งอ่ะอย่างน้อยถ้าอีกฝั่งสวิชไม่ดีอ่ะหรือว่า communication ไม่ดีอ่ะผมว่า สองถึงสาม ครั้งอ่ะเราอาจจะได้ยิงโล่งๆสักลูกเว้ยนะครับ play นี้นำไปใช้ได้ทุกคน play นี้นำไปใช้ได้จริงๆผมผมใช้มาแล้ว <laughs> พิสูจน์มาแล้ว play นี้ผมพิสูจน์มาแล้วเว้ยทุกคนเออมา play ถัดไปครับ play ถัดไปนะมาดูหน่อยนะ อันนี้เป็น back screen นะครับเนี่ยให้เควอนก่อนใช่ไหมเนี่ยจ่ายมาจากด้านข้างให้เควอนทีนี้ทางด้านของเดรมอนฮะมาสกรีนให้จอร์แดนพูลฮะเห็นไหมปุ๊บเนี่ยเดรมอนมาสกรีนให้จอร์แดนพูลก่อน แต่ว่าเขาเป็นคนถือบอลปุ๊บจอร์แดนพูลไม่ติดทีนี้ยังไงต่อฮะยังไงต่อนี่ฮะลูกนี้โคตรดี คือมันเป็นคือในหนึ่ง play อ่ะมันมีหลาย action เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะอธิบายอันนี้ให้ฟัง ปุ๊บ ลูนี่รับบอลมาใช่ปะส่ง inbound มา อันเนี้ยหนึ่งถูกปะหนึ่งทีนี้เดรมอนกรีนเดรมอนกรีนเหมือนจะมาสกรีนนะ คือแบบมาสกรีนบางๆอ่ะใช้คำนั้นดีกว่า คือคือถ้าติดก็ดี ไม่ติดก็ไม่เป็นไร เพราะมันไม่ใช่ action สุดท้ายของ play นี้ เนี่ยปุ๊บเหมือนเหมือนจะสกรีนเห็นไหมเหมือนจะสกรีนแต่สกรีนไม่ติดเพราะว่ามันห่าง เพราะว่ามันค่อนข้างห่างเหมือนกันเนี่ยอ่ะเนี่ยเห็นไหมค่อนข้างห่างเห็นไหมแบบไม่แบบสกรีนติดก็ดีสกรีนไม่ติดก็ไม่เป็นไร แต่ทุกคนดูตรงนี้ฮะ ทุกคนดูตรงนี้ครับ พอวิกกินจ่ายบอลเสร็จใช่ไหมมันมันเกิดมันเกิด action ตรงนี้แล้วมันเกิด action ตรงนี้แล้วเนี่ยหนึ่ง action ถูกปะอีก action ที่ทุกคนต้องรอดูคือ action ระหว่างสองคนนี้ครับ คือมันจะมี action สองฝั่งเว้ย เห็นป่ะว่าสเตฟสเตฟวิ่งเข้าไปเพื่อ set screen ให้แอนดรูวิกกิน cut เข้าไปเว้ย อ่ะ ดูนะปุ๊บ เนี่ย พอไม่ได้ พอไม่ได้เสร็จปั๊บ ถูกป่ะ พอ play พอ play ทางฝั่งซ้ายไม่ได้เสร็จปั๊บ play ทางฝั่งขวาเริ่มเล่นแล้ว เห็นไหมวิกกินวิกกิน ทุกคนเห็นวิกกินไหมเนี่ย เนี่ยวิกกินจะกำลังวิ่ง cut เข้าไปโดยที่สเตป back screen james harden และตัวถือบอลคือเดรมอน คนที่ส่งดีที่สุดในทีม แล้วก็เนี่ยฮะ เห็นไหมปึ๊ก screen ฮาร์เดนแล้วเรานึกภาพออกว่า gravity ของเคอรี่อ่ะก็ไม่ค่อยจะมีใครอยากปล่อยนะครับ เนี่ยเราก็กลายเป็นว่าข้างหลังอ่ะโล่งมาก พอโล่งมากเสร็จปั๊บ ทางด้านของอทางด้านของวิกกิน cut เข้าไปจากสกรีนของเคอรี่เดรมอนจ่ายทะลุช่องแล้วก็ easy point เลยครับนะเนี่ยแหละเนี่ยแหละคือคือแผนพวก after time out การส่ง เอ ที โอ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ inbound pass ปุ๊บนะเดรมอนเดรมอนเสร็จยังไงฮะ action หนึ่งเริ่มแล้วฮะ action หนึ่งเริ่มแล้วนะครับ action หนึ่งเริ่มแล้วไม่รู้ว่าเป็น action จบหรือเปล่านะ เห็นปะเห็นปะ action หนึ่งเริ่มแล้ว เฮ้ย ไม่ work แต่แต่แต่มันเกิดอะไรครับ มันเกิดอะไรครับ ทุกคนเห็นเปล่า ทุกคนเห็นเปล่า ทุกคนเห็น play นี้เปล่าปั๊บ เห็นปะอันเนี้ย action ที่หนึ่งคือสกรีนถูกปะเขาสกรีนปั๊บสกรีนจอแดนพูไปนี่ถูกไหมสิ่งที่เกิดขึ้นคือเขาสวิชฮะเห็นปะ เค ซี พี มาปิดเจพูแล้วก็อันนี้น่าจะเป็นแดนนี่อัฟเดียหรือเปล่าไม่แน่ใจมาปิดเคลทอมสันถูกต้องครับ พอมาสวิชแบบนี้เสร็จแล้วปั๊บเดรมอนเห็นแล้วครับว่า เฮ้ย ตัวของเคลทอมสันอะตัวของเคลทอมสันอยู่ข้างหน้านึกภาพออกปะเพราะฉะนั้นสิ่งที่สิ่งที่ทางด้านของเดรมอนทำคืออะไรฮะ สิ่งที่ทางด้านของเดรมอนทำคือสิ่งนี้ครับปุ๊บเห็นปะเนี่ยอันเนี้ย เค ซี พี อยู่ข้างหน้าจอแดนพูจอแดนพูจะตัดไป เค ซี พี ก็ตามคริสแตปขึ้นสูง แล้วก็อันเนี้ย spacing the floor อยู่เห็นไหมอันเนี้ยเนี่ย spacing the floor อยู่ เพราะฉะนั้นใต้แป้นมันโล่งเว้ย แล้วเขาสวิชแบบสวิชแบบกันไม่ให้ได้บอลคือ stay อยู่ข้างหน้า เพราะฉะนั้นนี่ก็เลย cut pass ให้เคลย์ทอมสันตัดเข้าไป เนี่ยฮะ เรียบร้อยเลยฮะ โอ้โห สวยงาม เห็นป่ะว่า action แรกปุ๊บ เขาเล่น switch เล่น switch เสร็จเขาพลาดเขา communicate กันไม่ดีว่าจะต้องสวิชยังไง เกมฮะ เกมนะ อันนี้ก็ เอ ที โอ อีกอันหนึ่งที่ดี อ่า มาอันต่อไปดีกว่ามาปุ๊บ อ่ะ อันนี้ อันนี้ อันนี้เป็น อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็น post play นะครับ คือส่งบอล ส่งบอลให้ post นะครับ อันนี้ก็เป็น after time out หรือว่าเป็น inbound เหมือนกันปุ๊บ เสร็จแล้วทำอะไรฮะ นี่ฮะ action ที่หนึ่งฮะ อิกกี้มาสกรีนให้เคอรี่ฮะ ปั๊บ นี่ฮะ แล้วเคอรี่ curl เข้าไปนะ เคอรี่หมุน วิ่งหมุนเข้าไป เห็นปะปั๊บ เนี่ย เนี่ยนะครับ วิ่งหมุนเข้าไป เนี่ย ถามว่า ถามว่าแล้วไอ้อีกฝั่งอ่ะ มันทำอะไรวะ อีกฝั่งทำอะไร ถูกปะอีกฝั่งทำอย่างนี้ครับ ทุกคน ทุกคนดู ทุกคนดูช็อตแรกนะ เดี๋ยวทุกคนดูช็อตแรกนะครับ เห็นป่ะว่า เนี่ยสองคนอยู่นี่ถูกป่ะสองคนอยู่ top of the key เว้ยสองคนอยู่ top of the key แต่พอเคอรี่จ่ายบอลเสร็จแล้วใช่ป่ะเคอรี่จ่ายบอลเสร็จแล้วปุ๊บอิกกี้มาสกรีนให้เคอรี่ curl เข้าไป ทั้งสองคนนี้ครับ เนี่ย ทั้ง จี พี ทู ทั้ง Otto Porter Junior เนี่ย ไม่อยู่ที่เดิมนะ เขาไป space ให้ฮะ ดูฮะทุกคน ทุกคนจับตามองดีๆนะ ทั้งสองคนนี้ว่าเขาขยับไปตรงไหน เห็นปะปุ๊บนี่เนี่ยเนี่ยค่อยๆขยับไปแล้ว เห็นปะค่อยๆขยับไปแล้ว เพราะว่าอิกกี้มาสกรีนแล้วบีลิซ่าจะจ่าย ถูกปะเนี่ยปุ๊บ นี่ได้แล้ว นี่ชัดเจนมาก เห็นปะไอ้สีเขียวๆนี่คือจุดเดิมนะ นี่คือจุดเดิมของออโต้นี่คือจุดเดิมของ จี พี ทู แล้ว จี พี ทู ขยับมาตรงนี้ออโต้จะพยายามขยับมาตรงนี้ เพื่อที่จะเพิ่ม space ตรงกลาง ให้ให้ action นี้มันสำเร็จคือเขาส่งให้นี่ ถูกปะเพราะฉะนั้นสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือนี่ฮะสเตฟได้บอลแล้วตรงเนี้ยเป็น space สองคนเนี้ยเนี่ยไอ้ผู้เล่น สองคนเนี้ยก็ต้องขยับตามผู้เล่น สอง คนนี้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นสเตฟสิ่งที่ทำได้ก็คือยิงไปดิครับเนาะเนี่ยก็เป็นอีก play หนึ่งที่ค่อนข้างดีนะ ค่อนข้างดีเลย เอออ่าหรือจะเป็นอันนี้ คือมันเล่นได้หลากหลายแบบมากนะครับ เอ ที โอ เนี่ย หรือว่าเอ่อหรือว่า inbound pass เนี่ยนะครับ เนี่ย อย่างจ่ายให้เคอรี่ลูกนี้ใช่ปะจ่ายให้เคอรี่ลูกนี้เสร็จเรมอนมา screen นี่ reject screen ยิง อันนี้ก็เป็น play ง่ายๆนะครับ อันนี้ก็เป็น play ง่ายๆ after time out หรือว่าจะเป็น play นี้ฮะ ให้ Steph เนี่ย screen switch ใช่ปะ switch ก็เจอ mismatch แล้วก็ easy เลยนะ คือแต่ละ play อ่ะ ผมบอกเลยว่าทุกทีมอ่ะอาจจะมีไม่เหมือนกัน นึกภาพออกปะอ่ะอย่างเช่นลูกเนี้ย อย่างเช่นลูกเนี้ย ถามว่าถามว่าจริง ๆ มันดูไม่มีอะไรเลยนึกภาพออกไหมถ้าอ่าไม่ใช่ลูกนี้นะไอ้ลูกอย่างเงี้ยเนี่ยไอ้ลูกอย่างเงี้ย มันดูไม่มีอะไรเลยนึกภาพออกปะแต่พอมันเป็น inbound pass อ่ะมันคือสิ่งนี้เว้ยปุ๊บเนี่ย เดรมอนมา action แรกมันเกิดไปแล้วนะทุกคน action แรกของของ Warrior มันมันเกิดไปแล้วนะเว้ย เนี่ยเห็นปะนี่คือ action แรกเว้ยเดรมอนสกรีนนะครับเดรมอนสกรีนแล้วให้สเตฟวิ่งวิ่งขึ้นมานะครับ เชิงเชิง pin down เนี่ยแหละ เชิงเชิง pin down เนี่ยแหละนะครับปั๊บเนี่ย รับบอลถามว่ารับบอลเสร็จสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือแซลวิลเลียมเนี่ยครับวิ่งช้ากว่าแล้วนึกภาพออกไหม เนี่ย space มันเยอะ แต่ถามว่า play มันจบแค่นี้ไหมไม่ได้จบแค่นี้ครับ เพราะสิ่งที่ทำต่อไปคือ นอกอันนี้คือสกรีนด่านแรกคือเดรมอนถูกปะด่านที่ สอง คือ เจ พี เห็นปะ เจ พี จะมา screen เจ พี จะมา screen แซลวิลเลียมถามว่า เอ่อ after time out หรือว่า inbound pass อันเนี้ยมันดียังไง มันดีตรงที่ว่า มันได้ mismatch ครับ เนี่ยจอร์แดนพูลสกรีนเห็นปะพอเขาสกรีนเสร็จปั๊บอ่ะเขาเลือกที่จะ switch พอเลือกที่จะ switch เสร็จสเตฟเนี่ยสเตฟก็เจอจา แล้วก็เกมดิครับ เรียบร้อยจาจะมาปิดใครอะครับ ถูกป่ะ เนี่ยนะฮะ easy เลย easy point เลยลูกนี้เป็น after time out ที่มี สอง action ก็คือทางด้านของเดรมอนมา pin down screen แล้วทางด้านของจอร์แดนพูลก็มาสกรีนตรงเส้น สาม แต้ม ทีนี้ทางด้านของเคอรี่ได้ mismatch แล้วก็เรียบร้อยนะครับ บางที play พวกนี้เอ่อ มันไม่ได้เป็นเซตนะ มันอาจจะไม่ได้เป็น playbook ที่สตีฟเคอร์ทำแล้ว แต่เขาอาจจะวาดขึ้นมาเองนะตอนตอนนั้นเพื่อที่จะให้เจอ match up ที่ดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อืมอ่ะมาดูการส่งลูกจากทางด้านหลังมากครับนะนี่นะส่งลูกจากตรงนี้นะนะครับ นี่ปุ๊บ อันนี้ก็ easy เลย cut ไม่มีอะไรนะครับ นี่นี่นี่อันนี้ปุ๊บ มูดี้วิ่ง cut เข้ามา นี่เอ้ย play นี้โคตรสวย play นี้ผมชอบ play นี้ผมชอบเว้ยทุกคนทุกคนดูนะ เนี่ยมันมันจะมีมันจะมีการขยับของมันอยู่ อันนี้มีสอง action แล้วนะครับ เนี่ยคือ สกรีนก่อนใช่ไหมสกรีนให้มูดี้เห็นไหมสกรีนวิกกินสกรีนให้มูดี้แล้วถามว่ามูดี้ไปไหนมูดี้ curl ลงไปฮะมูดี้ curl วิ่งวิ่งต่ำลงไปเห็นปะพอวิ่งต่ำลงไปหนึ่งสองสามตามมูดี้ฮะ พอตามมูดี้เสร็จสิ่งสิ่งที่มันเกิดขึ้นคืออะไรครับ คือมูดี้มี gravity ไงในใน play play เนี้ยถูกปะมูดี้มี gravity พอพอมูดี้วิ่งเข้าไปเสร็จ ไอตัวที่สกรีนอ่ะ มันคือ screen the screener แหละก็คือก็คือจำได้ป่ะว่าครั้งแรกวิกกินสกรีนให้มูดี้ให้มูดี้วิ่ง cut เข้าไปใช่ป่ะแต่ทีนี้ทางด้านของเควอลูนี่ฮะมาสกรีนให้ตัวที่สกรีนให้มูดี้นั่นก็คือทางด้านของเอ่อแอนดรูวิกกินนั่นเองอ่ะมันเลยเกิด action นี้เห็นปะหนึ่งสองสามตามมูดี้ไปสองคน ทีนี้ทางด้านของเควอนสกรีนให้ทางด้านของเอ่อแอนดรูวิกกินวิ่งออกมารับบอลได้ยิงสามหนึ่งหนึ่ง bang นะครับมันน่าจะเป็น screen the screener เนาะก็คือสกรีนให้คนสกรีนทีแรกนะครับ ค่อนข้างชอบผมค่อนข้างชอบ play นี้นะ อืม จริงๆมันมี play สวยๆหลาย play เลยนะครับ นะอ่ะมาดูดู play นี้กันบ้างนะครับ กี่นาทีละ สิบแปด นาทีแล้วนะครับอ่ะมาถึง play สุดท้ายดีกว่านะครับ ที่เราจะคุยกันในอ่าหัวข้อนี้นะ จริงๆมันมีอีกหลาย play นะครับ ก็คือเนี่ยเคลไปสกรีนให้มูดี้ปั๊บอ่ะเล่นโพสเนี่ยแล้วก็แล้วก็ลูกเนี้ยสวยคือคือเคลทอมสันมีตัวสกรีนให้เคลทอมสันใช่ปะปั๊บเนี่ยแล้วพออยู่ข้างหน้าเขาก็วิ่ง cut นะครับคือคือเขาเลือกที่จะสวิชมั้ง แล้วพอสวิชอย่างเงี้ยมันก็จะเกิดเหตุการณ์เดิมที่เคลได้เหมือนลูกแรก ๆที่ผมโชว์ไปอ่ะคือพอเขาสวิชใช่ปะเขาสวิชปะแป๊บนึงนะ เออเนี่ยเขาสวิช เนี่ยเห็นปะเขาสวิชดินวิดดี้มาปิดเคลแล้วทีเนี้ยพอพอบรันสันอ่ะพอบรันสันอ่ะไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจที่จะสวิชตั้งแต่แรกพอเขา fight ที่จะไปสู้เคลก่อนเห็นปะเนี่ยพอเขา fight เขา fight เสร็จแล้วดินวิดดี้มาสวิชอ้าวเชี่ยผิดแผน นี่ฮะเห็นเลยครับโล่งโจ้งครับนะเนี่ยแหละมันเล่นกับ miscommunicate ของอีกฝั่งเนี่ยแหละนะครับแล้วก็ attack the rim นะพวก after time out พวกนี้เป็นอะไรที่จริงๆ แล้วถ้าเรามาดูอ่ะค่อนข้างสนุกนะครับ แล้วก็ not not serious basket ก็จะชอบพูดบ่อยๆว่าเอ้ยโค้ชคนนี้ after time out ไม่ค่อยดีเลย หรือว่าเอ้ยโค้ชคนนี้ after time out ดีนะ ถามว่า after time out จริงๆ มันดียังไง มันดีคือพอคุณหาอ่าเขาเรียกนะพอคุณมี scheme เฉพาะตัวหรือว่ามี play เฉพาะตัวที่พอขอ time out แล้วได้แต้มอ่ะมัน work ในการชิงโมเมนตัมกลับมา หรือว่าจะเรียกว่าลูก set piece ดีไหมแบบว่าถ้าลูกมัน out of bound แล้วคุณมีแผนที่ดีในการทำแต้มอ่ะมันจะกลายเป็นว่า half court นี้คุณทำแต้มได้เยอะขึ้นเราก็ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับเนาะก็ประมาณนี้แล้วกันฮะประมาณนี้แล้วกันนะครับ ทุกคนก็ถ้าใครชอบนะครับ คลิปอะไรแบบนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กด sub กดแชร์ให้กับเราเยอะๆ รวมถึงช่วยสมัครสมาชิกมาที่ช่องเรากันเยอะๆด้วยนะครับ ถือว่าผมขอนะ ถือว่าผมขอนะครับ แล้วก็วันนี้ผมขอลาไปก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะมา break down อะไรกันในคลิปหน้า ต้องติดตามกันฮะ ต้องติดตามกันสำหรับวันนี้ผมแอดมินก็อตขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับทุกคน บ๊ายบาย อย่าลืมสนับสนุน SN Mark ด้วยนะ